ดีจ้าเพื่อนพามาดูอุปกรณ์ชำ มันจะมีกะละมังไว้แช่กากมะพร้าวเพื่อน ให้เขาอุ้มน้ำจะแช่จากประมาณ3-4เดือนนะเพื่อน ยิ่งนานยิ่งดี เป็นปียิ่งดีเลย แล้วก็มีกรรไกรเอาไว้ชำไอ้กรรไกรนี้เป็นเขาออกแบบโดยเฉพาะนะเป็นเหมือนกับ ข้างข้างนี้เป็นฟันปลาข้างล่างนะ ส่วนอันนี้ก็เป็นเหมือนมีดคม ที่เราจะหมุนไปรอบๆกิ่งนะ แล้ว เปลือกเขาจะหลุดอัตโนมัติเลยเพื่อนง่ายมากเนี่ย แล้วก็มี ได้นะ เอาไว้ตัดแล้วก็ นี่ไงเราใส่ถุงเสร็จแล้วกรรไกรตัดแบบนี้แล้วเราก็เอาช่วงนี้ไปทาบกับกิ่งเลย เสร็จแล้วเราก็มัด เราก็จะมัดเสร็จเราก็จะพันด้วยเทป แค่นี้เองเพื่อนนี่ไง ประมาณเนี้ยเดี๋ยวดูพามาดู นี่ไงเห็นไหมใส่ถุง น้อยจะทำสองกิ่ง เนี่ยอันเนี้ย อันนี้นะ เราแค่ไว้อย่างเงี้ย เพื่อนแล้วก็หมุนหมุน หมุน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 อย่างเงี้ย หมุนแล้วมันจะหลุดออกมาเลย ไอ เปลือกเขาจะหลุดออกมาง่ายมากเลย น้อยตอนกิ่งนี้ ไอสมัยก่อน ประมาณเกือบ4-5ปีที่แล้วน้อยตอน ได้ผล100%เลย ออกราก ออกรากดีมากเลยต้นนี้ ต้นวิกตอเรียพลัมนะ อันนี้น้อยเพิ่งตอนไปเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ ที่ผ่านมานะนี่ไงเยอะแยะเลยไหม น่าประมาณ20กว่ากิ่ง แล้วก็จะมีชำ ตอนกิ่งเนาะไม่ใช่ชำตอนกิ่งของต้นสนด้วย เพราะว่าลองดูต้นสนนี้จะ รู้สึกจะยากมากเลย น้อยตอนมาครั้งหนึ่งแล้วไม่ได้ผล ตอนปีนี้ต้องเอาใหม่ ประมาณ น่าจะ ตอนกิ่งน่าจะประมาณเกือบ10กว่ากิ่งของต้นสนนะ เนี่ยต้นอย่างเงี้ยสวยเลยเนี่ยไหม ต้นนี้สวยมากเลยไหมต้นนี้กิ่งเนี่ยถ้าออกนะ ถ้าออกรากนะสวย เดี๋ยวเราใส่ถุงไปเรา เอาเปลือกออกแล้วก็ใส่ถุง แล้วก็มัดแล้วก็ เอา เนี่ย เทปพลาสติกเทปพันรอบๆให้เขาคงอย่าให้เขาเคลื่อนนะ นะ เดี๋ยววันนี้น้อยดูให้ดูแล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยว น้อยจะทำอีกประมาณสองกิ่ง อันนี้มันเข้าไปแทนที่จะ ตัดกิ่งทิ้ง ก็เสียดายก็เลยชำซะเลยแล้วก็ชำกิ่งไปพร้อมเลยนะไหมเวลาเขาออกมาแล้วก็ตัดนะเพราะว่ากิ่งนี้มันใหญ่ไปชนฝาผนังเนี่ยเห็นไหมฮะประมาณเนี้ยเปลือกเลาะเปลือกออกละเห็นไหมอันนี้ไปชนหลังคาก็เลยชำซะเลย ส่วนอีกกิ่งหนึ่งก็ไปเหมือนชนหลังคาเหมือนกันแล้วก็น้อยก็ชำอีกเหลือสองกิ่งที่จะน้อยทำให้ดูนะเนี่ยพันข้างในนี่มีนี่ไงเห็นเขาบอกว่าจะใช้ประมาณ6 อาทิตย์ เขาจะออกราก เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าเขาจะออกรากไหมแต่น้อยว่าเร็วไปนะ เพราะว่าทางเมืองนี้มันหนาวต้องให้อากาศร้อนๆอย่างเมืองไทยนะถึงจะชำได้ง่ายเนาะน้อยว่า วันนี้อากาศดีมากเลยเพื่อนน้อยไปแล้วล่ะเพื่อนขอบคุณมากนะคะ